สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้ ใครมีงานที่ต้องใช้สตูดิโอไหมคะ แต่งบก็จำกัดเหลือเกิน วันนี้กล้วยจะมาแนะนำสตูดิโอในอุดรธานีราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง และที่สำคัญใครที่อยากจะแต่งคอสเพลย์นะคะ วันนี้ตามกล้วยมาเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกล้วยครับ นี่มันอพาร์ตเมนต์ครับ จะไปไหนฮะ
เอ้า นี่ล่ะค่ะ สตูดิโอเนี่ยอยู่ในนี้ค่ะ ที่เนี่ยเขาเปิดเป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาบุกกันเลยค่ะ
กางเกงไม่เป็นไรเนาะ
อุ้ย นี่ไม่ได้มาใบ้หวยนะ <laughs> นี่เลขห้องเขา
อันนี้เลขห้องใช่ไหมครับ
นี่เลขห้องเขาค่ะ
เชิญครับ
อันนี้เราจองไว้ไหมครับคุณกล้วย
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอมีเดียอพาร์ตเมนต์สวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับสู่ห้องสตูน้อยๆของเรา นะฮะดีใจมากวันนี้มาเยี่ยมกัน
แนะนำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ พี่โอนะคะ เป็นเจ้าของ O Media ค่ะ
โอมีเดียครับ ผม
ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีงานสำคัญที่เราจะต้องทำกันอีกค่ะ อยากให้พี่โอแนะนำนิดนึงค่ะว่าพี่โอทำอะไรบ้างคะในอุดรธานี
อ่า ก็ถ้าไม่นับว่าซักผ้าตากผ้านี่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ production อ่ารวมๆคือ production ทีนี้ว่าหลักๆตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำ ทำเป็นรายการสารคดีข่าวส่งให้กับเทศบาลนครอุดรอ่าฮะทีนี้งานส่วนตัวก็จะเป็นนี่แหละอ่าสตูดิโอนี้ที่สร้างขึ้นมาหลักๆตอนนี้คือเริ่มทำช่อง YouTube ของตัวเองด้วยแล้วก็ทำสื่อนะฮะทำสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์นะฮะถ่ายทำตัดต่อแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับอ่าไลฟ์สด อ่าแล้วก็ที่ทำห้องนี้ขึ้นมาคือว่าให้แบบว่า คนที่แบบว่าสนใจในด้านไลฟ์สดแต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะมาทำที่นี่เดี๋ยวเรามี คนดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย
อยากทราบว่าอยากจะมาเช่าสตูดิโอพี่โอเนี่ยต้องมีเงินกี่บาทคะ
อุ้ยถือแบงค์ห้าร้อยมาก็ได้ถือแบงค์ร้อย
อยู่ได้ทั้งวันเลย
อยู่ได้ทั้งวันเลยคือคือเราเน้นงานหลักร้อยคุณภาพหลักพันหลักหมื่นอ่าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านนี่จะมี อ่ามีคอนเทนต์อะไรยังไงคือห้องนี้สามารถทำได้หลายอย่างคือห้องเราจะเล็กแต่ว่าเราจะสามารถใช้ทุกมุมห้องเนี่ยทำงานได้อ่าถ้าใครอยากไลฟ์สดมาแต่ตัวเลย
ค่ะ อ๋อ
มาแต่ตัวกับสินค้าคุณเลยก็ได้
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะพี่
เออดีมากอันนี้ชอบมากเลยรีบมารีบมารีบมาโอ้ยหนาวตายเลยก็คือมาแต่ตัวกับกับกับอ่ะ product
โอเค
อ่าโอ้ยแต่แต่ไม่ใส่เสื้อผ้านี่
อันนี้หยอกหยอกนะคะหยอกหยอก
เดี๋ยวติดต่อคุณกล้วยมา <laughs> รู้หมดเลยเป็นคนยังไงนะครับก็คือมาแต่ตัวนะฮะมาแต่ตัวอุปกรณ์เนี่ยเรามีให้หมด
ค่ะ ค่ะ
ไฟ wireless เอยกล้องถ่ายภาพอะไรเอยคือเราเราเรามีให้หมดคือเราดูแลให้หมดแค่ว่ามาที่นี่ก็คือ one stop service เกี่ยวกับการทำ production ตรงนี้
อื
อ่า
ม
ฮะ
นึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็มานั่งหาไอเดียกับพี่โอได้เหมือนกัน
มาที่นี่ อ่ะมาพูดคุยกันก่อนได้อ่าอันนี้ไม่เสียตังค์มาพูดมาคุยมาก่อนได้แล้วก็มา
อ่าฮะ ค่ะ
เผลอๆอาจจะเป็นการมาร่วมงานกันอ่าในอนาคตต่อไปถ้ามีไอเดียที่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องๆสาวๆเยอะๆใช่ไหมครับ
อ่าโอ้ย
อันนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์เหงื่อแตกพลั่กด้วยหรือเปล่า
เอามา รุ่นลูกรุ่นหลานทั้งนั้นเลยนั่นแหละก็ก็อย่างที่บอกก็มาแต่ตัวอ่ะอ่ะเดี๋ยวทีมงานเข้ามาอ่ะนะฮะก็ตอนนี้ก็นี่แหละก็จะมีทีมงานคอย
ค่ะ
support ให้อ่าอย่างแล้วก็จะมีอีก part หนึ่งก็คือในส่วนของภารกิจที่เราทำวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะได้ดูกันภารกิจอะไรซึ่งวันนี้ทำไมต้องมีทีมงานมานะฮะเราก็จะมีคอยซับตรงนี้
ใช่ค่ะ จะสังเกตว่าวันนี้เราหน้าสดมาก
เดี๋ยวดูหลังจากนี้
เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะว่าเราจะมาทำอะไรกันวันนี้ แล้ววันนี้นะคะคุยกับพี่บูมเนี่ยจะมาแต่งคอสเพลย์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะขอแนะนำทีมงานให้รู้จักกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะน้องมะปางนะคะ จะมาเป็นคนแต่งหน้าแต่งคอสเพลย์ให้กล้วยกับพี่บูมในวันนี้ค่ะ เอ๊ะแล้วในอุดรเนี่ยมีกลุ่มคอสเพลย์ด้วยเหรอคะ
มีค่ะ เป็นอุดรคอสตีมนะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามผลงานได้ที่เพจด้วยค่ะ และถ้าเกิดเราสนใจในการเข้ามาใช้งานในสตูดิโอ makeup แต่งหน้าก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ทางเพจเลยนะคะ
ขอชื่อเพจชัดๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
อุดรคอสตีมค่ะ
อุดรคอสตีมนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมใครที่สนใจคอสเพลย์ในอุดรนะคะ หรือว่าอยากจะมาถ่ายคอสเพลย์ในสตูดิโอเนี่ย ก็ติดต่อผ่านน้องมะปางได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้ววันนี้ พี่มาเป็นคู่
ค่ะ
น้องมะปางบอกพี่แค่ว่าให้พี่เตรียมหน้าสดมา น้องมะปางเตรียมอะไรไว้ให้พวกพี่คะ
ใช่ เตรียมชุดคอสเพลย์สองชุดเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นชุดอะไรคะ
เป็นชุดจากเรื่องโปเซนเซย่าค่ะ
โห นี่เป็นการ์ตูนในวัยเด็กของเราเลยนะ ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอเนี่ย ดูกันทุกวันเลย
เขาเขาเลือกให้ตามอายุเราไง
ถ้าอย่างนั้นคอสเพลย์ตัวที่จะแต่งให้พี่กล้วยกับพี่บูมเนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวละครตัวไหนคะ
เอาไว้เราแต่งเสร็จเรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าเป็นตัวไหน
โอเค เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ และนี่เลยค่ะ พี่บูมนะคะ ก็จะได้แต่งก่อนกล้วยค่ะ พี่บูมคะตื่นเต้นไหมคะ
ยังไม่ตื่นครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า
อันนี้อะไรฮะอยู่ๆให้ใส่ใส่ใส่ถุงน่อง
ไม่ใช่
ใส่เป็นใช่ไหมคะ
ไม่เป็นครับ
ค่ะ ก็จะมีสองด้านนะคะ ก็จะมีด้านที่เป็นขอบหนาๆ
อืมอืมอืม
ให้เอาด้านขอบหนาๆค่ะ เอาไว้ข้างล่าง
อ๋อเอาไว้ข้างล่างนะฮะ
ค่ะ ขอบด้านล่าง
อ่าฮะอ๋อแล้วก็คลุมไปอย่างเงี้ย
หมายถึงถ้าเราทางนี้อะค่ะ ขอบเป็นด้านล่าง
อืม อ่าฮะ
และตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนที่พี่บูมกำลังจะติด face tape แล้วค่ะ นี่เป็นการติด face tape ครั้งแรกของพี่บูมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ติดแล้วเนี่ยหน้าพี่บูมจะเปลี่ยนไปแค่ไหนค่ะ
เฉียวยังคะ
เฉียวยัง
เกี่ยวแล้วครับ
Before เฉียวค่ะ
เริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ในการแต่งหน้าเลยค่ะ ที่เราใส่ตะข่ายคลุมผมไว้นะคะ นอกจากจะช่วยคุมผมแล้วเนี่ย เวลาที่เราติด face tape นะคะ เราก็จะติดไปบนตะข่ายแบบนี้เลยค่ะ เทคนิคการใช้ face tape นอกจากจะใช้ในการแต่งคอสเพลย์แล้วสาวๆยังสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะ
หลุดครับ
ใส่ตะข่ายเนี่ยอ้อมอ้อมหลังมาเลย
มันหลุดแล้วนะคะ
หลุดหลุดหลุด
อ่าหลุดหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมใหม่เดี๋ยวซ่อมใหม่
สั่ง
คือคือจะไม่จะไม่จะไม่ได้ใช้เส้นเดียว จะมีสองเส้นขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อพี่โอสองเส้น
อ่าสังเกตนะครับขออนุญาตใช้นิ้วเห็นไหมคือพอติดปั๊บ ตรงเนี้ยจะมีวิกปิดอยู่แล้ว อ่าคือเราจะใช้วิกปิดอยู่แล้วแล้วก็จะมีตัวที่ปิดของ
ไอตัวนั้น
อ่าตัวกรอบหน้าอีกเป็นไงครับติดเทป
ครับหน้าก็จะตึงๆครับรู้สึกเหมือนเพิ่งฉีดโบท็อกมา
อันนี้เป็นโบท็อกทิป
โบท็อกทิป
โบท็อกทิป
ร้อยไหมร้อยไหม
อ่าตอนนี้เราเริ่มเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบนหน้าแล้วอ่ะแต่ทีนี้ขั้นตอนต่อไปอ่ามาปางลุย
และระหว่างที่พี่บูมแต่งหน้านะคะ ตอนนี้ชุดโกเซนก็มาแล้วค่ะ
ถ้าหัวผมใส่ได้หัวคนอื่นไม่ใช่ปัญหา อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับรายการ อ่าก็เดี๋ยวจะทำความอ่าเขาเรียกอะไร
เป็นฝุ่นไหม
ให้มันเงาขึ้นนะครับซึ่งวัสดุก็
นะครับ ผมติดเหรอครับมันมันมันติดได้หมดครับเพราะวิกติดกาว
จะเป็นโฟมยาง นะฮะ แล้วก็มีการ
ติดได้หมด
ใช้หนัง หุ้มอีกทีหนึ่งซึ่งจะทำเป็นสองสี detail มันก็เลยเยอะหน่อยก็เลยทำให้ชุดมีน้ำหนักนะฮะอ่าอันนี้ของคุณกล้วยที่ต้องใส่เอวเดี๋ยวให้พี่ถึงเงินเช็คแล้วก็เดี๋ยวคัดเอ่อ fitting เอวอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ปรับระดับไหนอันนี้ที่คุณกล้วยต้องใส่เข้าไปในเอว
ค่ะ
ครับผม
และตอนนี้พี่บูมก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ คราวนี้ก็ตากล้วยแล้วค่ะ
อ่าอ่ะ
จริงๆของกล้วยเนี่ยผ่านขั้นตอนที่ยากที่สุดไปแล้วค่ะนั่นคือการยัดคอนแทคเลนส์เข้าไปในตาตีๆของกล้วยเนี่ยค่ะ
จริงตัดไฟจากข้างนอกมาได้เลยนะ เข้าออกได้เลย ไม่ติด เราขึ้นเลย
นี่ต้องติดยังไงไม่เคยใช้
จะจะถือแบบนี้
ระหว่างที่ผมใส่ชุดเกราะนะครับคุณกล้วยก็จะแต่งหน้าแล้วนะครับไปอย่างนี้ฮะ
และตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการ fitting ชุดแล้วค่ะ
กดเซ็นนั่งรอนานแล้วครับ <laughs> คือตอนนี้ขยับไม่ได้แล้วแต่ท่านั่งคือแบบเท่มาก
มันจะมีท่าแบบโกเซนนั่งกินแบบบะหมี่สำเร็จรูปเลย
หลังจากแต่งตัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนทาผิวให้ขาวขึ้นค่ะ เพื่อเวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยก็จะได้สวย perfect ยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวซื้อกลับบ้านเลย
ดูค่ะดูนะ
อ่ามีขั้นตอน
ลอง
เดี๋ยวคอนคอนเทนต์ต่อๆไปคุณบูมจะเริ่ม
ทำสปา
face tape แล้วทีนี้ ติด face tape ติดสถาน อ่าต่อไปเราก็ใส่ยาหม่องแล้วนะฮะ อ่ะไม่มีใครเล่นเลยทีนี้เงียบกริบเลยทีนี้
มันเล่นหลายๆทีมันก็น่าเบื่อเหมือนพี่
ใส่น้ำมันมวยก็ได้ หนักกว่าเดิมอีก อ่ะน้องหมิงเตรียมมอบคาถาจากดรัมเมเยอร์โรงเรียน มอบสู่รุ่นต่อรุ่น <laughs> ได้ moment ได้ moment แบบประมาณโกเซนนั่งนั่งนั่งดู อะไรนะเซลฟี่
เจ้าบ่าวกำลังดูเจ้าบ่าว
หนึ่งสองสามขอ feel หวานๆมองหน้ากันหน่อยครับ
อันนี้คือพรีเวดดิ้ง
เราเป็นตากล้องอยู่นี่ครับผม
พอดีถนัดทางโน้มคอตีเข่า
และนี่ก็เป็นรูปสวยๆจากทาง O Media ค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ อยากชมเยอะกว่านี้รอชมในเพจค่ะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกด subscribe ช่อง O Media Channel กันนะคะ นี่แล้วตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาใช้สตูดิโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะมาถ่ายรายการนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดต่อ O Media ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่เบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ หรือถ้าหากว่ามีเพื่อนๆสนใจที่จะแต่งคอสเพลย์นะคะ ก็สามารถที่จะ add เข้ามาคุยกันในกลุ่ม หรือ O Media ก็ได้เลยค่ะ
แล้วตกลงเขารับพรีเวดดิ้งไหมครับ โอมีเดียครับรับพรีเวดดิ้งด้วยไหมครับตกลง
อ่ารับครับรับครับกำลังจั่วเลย
ค่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีอีก สอง ช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ ไลน์ Official นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องที่กล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับโอมีเดียบ๊ายบาย
ไปเว้ย